ปลายปีที่แล้วเป็นช่วงที่แบบไปเมืองนอกบ่อยมาก เที่ยวเก่งจังไปทุกเดือนเลย ถ้าเกิดคิดแค่แต่ว่าอันไหนแพงสุดเอามา อันไหนแบบทำขั้นตอนเยอะสุดเอามา อันไหนจ่ายเยอะสุดเอามาว้ายใครก็ทำได้ สวัสดีนะครับทุกคนได้เลิกกลับมาถ่ายคลิปอีกรอบแล้ว ซึ่งรอบนี้ก็จะอยู่แบบว่านอกสถานที่ใจกลางสยามเวลาน้อยใช้สอยให้ประหยัดอยากทำคลิปก็คือ
เอาดอมาก
background ไม่ใช่เรื่องสำคัญสำคัญอยู่ที่เนื้อหาสาระที่เราจะพูดเนาะทุกคนเอาวันนี้จริงๆมาดูที่สยาม มาแบบตรวจหน้างานใครไปตามชุดก็จะรู้แล้วว่ามาวันไหน <laughs> ก็จะรู้เลยว่าบอกวันที่และเวลามาด้วย <laughs> คนก็จะรู้เลยนะฮะซึ่งวันนี้ก็ก่อนกลับใดๆก็คือไหนๆก็นัดทีมมาเราก็มาถ่ายคลิปที่เราค้างคากันมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วปลายปีที่แล้วเป็นช่วงที่แบบไปเมืองนอกบ่อยมากแล้วคนก็ DM มาถามเยอะมากว่าเที่ยวเก่งจังไปทุกเดือนเลยนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบว่าอ่ะรับบทนักท่องเที่ยวไปซึ่งเราก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คนจะเข้าใจแต่ว่าในบริบทจริงๆของเราอ่ะคือเราไปประชุมแล้วก็ไปเรียนคุณไปประชุมแล้วก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมแต่ก็คือไปเที่ยวด้วย ประชุม3
เที่ยว
เที่ยว5 <laughs> ที่เห็นไป8วันนี่ใช่แต่ว่าเวลาบอกใครว่าไปไหนก็คือบอกว่าไปประชุมจะได้ไม่รู้สึกผิดถ้าบอกว่าไปเที่ยวแล้วแบบลูกน้องทำงานอยู่บ้านอ่ะงกงกงกอยู่อ่ะเข้าใจปะมันแบบว่าดูแบบรู้สึกว่าเจ้านายมึงเที่ยวตลอดเลยเว้ยแต่ว่าจริงๆแต่ว่าไปถึงเมืองนอกนะใครเป็นพนักงานลิสนะแล้วดูคลิปนี้นะคุณมาพิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างนะว่าฉันเนี่ยให้เธอซูมแล้วก็ตรวจงานให้เธอประชุมกับเธอฉันก็ไม่ได้เที่ยวสุดท้ายฉันก็คือเหมือนไปเปลี่ยนโรงแรมทำงานงงมากซึ่งวันนี้เราก็จะมาอยู่ที่การไปประชุมที่ไต้หวัน
แต่ก็ตรวจงาน
ซึ่งจริงๆอันเนี้ยเก็บฟุตมาได้ไม่ดีสักเท่าไหร่เพราะว่าไปเป็นแบบว่าไปเรียนจริงๆไปเอาความรู้เพิ่มจริงๆไปเอาประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่มจริงๆรอบนี้ไปในฐานะของเครื่อง Discovery Pico ก็คือไปกับบริษัท LaserMed นะครับซึ่งเขาเป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่าย Discovery Pico ในประเทศไทยต้องย้อนเท้าความไปคืออันเนี้ยการไปในรอบเนี้ยไม่ได้ไปเพราะว่าแบบได้รางวัลอะไรหรือว่าได้อะไรสิทธิพิเศษอะไรแล้วได้ไปแต่มันเป็นการได้ไปจากการที่ ย้อนความกลับไปเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ย Pico ยังไม่ดังในประเทศไทยเหมือนประมาณว่าเครื่อง Discovery Pico เนี่ยก็เพิ่งเข้ามาในประเทศไทยคือมันดังที่เมืองนอกมาก่อนแล้วมันชนะรางวัลอะไรไม่รู้มาก่อนแล้วแล้วมันก็เพิ่งเอาเข้ามาในประเทศไทยและณตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครใช้เครื่องนี้และในประเทศไทยยังไม่มีการ training ยังไม่มีอาจารย์แพทย์ยังเข้าใจ feel ปะมันเหมือนแบบว่ายังไม่มี guideline เป็นของตัวเองอะซึ่งคนที่นำมาใช้ในยุคแรกๆในตอนนั้นเราก็เลยมองว่าอุ้ยถ้าเราซื้อเครื่องคุณโอเคแหละเราอ่านข้อมูล paper งานวิจัยตัวเครื่องมาแล้วว่ามันดีแต่ว่าในประเทศไทยอ่ะยังไม่มีใครแบบทำ training ให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเราขอได้ไหมเราขอที่จะไปเรียนรู้จากแพทย์เมืองนอกแทนเพราะว่าตอนนั้นมันไม่มีใครมาสอนเราจริงๆในณวันนั้นเมื่อเราเป็นคนแรกๆที่ใช้เครื่องนี้นึกออกปะเราก็เลยขอ condition นี้ไว้ พอขอไว้ปุ๊บเขาก็โอเคตกลงได้เดี๋ยวจะส่งคุณหมอไปเรียนที่ไต้หวันนะเพราะว่าไต้หวันเนี่ยเราเป็นศูนย์ใหญ่ในการใช้เครื่องเข้าใจ feel get ได้ไปไปมาพอเราจะเปิดคลินิกปุ๊บโควิดก็เข้า คุณก็รู้อยู่แล้วว่าจีนไต้หวันฮ่องกงใดๆนี่คือเคร่งแบบ everything jingle bell เคร่งมากเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเข้าประเทศเขาได้เลยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้3 ปีผ่านไป กูเพิ่งได้ไป <laughs> ใช่ซึ่งตอนนั้นน่ะที่บอกว่าไม่มีอาจารย์แพทย์มา train เราไม่มีนู่นนี่นั่นอะไรแบบไม่เป็นไรอ่านเองหมดแล้ว อ่านเองหมดแล้วก็คือใดๆก็คืออ่ะเราก็เข้าเป็นแบบเรียนทางออนไลน์กับคุณหมอไปแล้วแล้วก็มีการ set guideline set protocol จนให้บริการในประเทศไทยได้จนเรามีเทคนิคเป็นของตัวเองเพื่อให้บริการในประเทศไทยอ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยเทคนิคนั้นอ่ะได้เอาไปเขาเรียกเผยแพร่ในระดับ global แล้วเรียบร้อยแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ถือว่าเป็น condition ที่ดีลมาแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากไปอยู่ในการที่จะไปดูงานของเขาอยู่ดีอะไรเงี้ยอ่ะก็เลยไป เข้าเรื่องแล้วว่าจะไป <laughs> ถึงแล้ว
นาทีผ่านไป
ถึงไต้หวันแล้วตอนนี้ <laughs> ทีนี้ ถึงไต้หวันแล้วซึ่งรอบเนี้ยที่ไปก็จะมีคุณหมอประเทศไทยไปทั้งหมด3ท่านหนึ่งก็คือหมอบูนะก็อยู่ที่ The Ritz Clinic ไปด้วยกัน2คนแล้วก็มีคุณหมอกิฟต์นะครับกับคนรู้ใจของเขาไปด้วยกันซึ่งเป็นคุณหมอมาจากฝั่งอีสานอะไรเงี้ยเป็นคนแรกๆที่ซื้อเครื่องเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับก็เลยได้ไปกันแค่นี้นะคือวิธีไปรอบนี้เนี่ยไม่ได้ไปแบบว่าไปเข้างานประชุมใหญ่ๆหรือว่าอะไรมันเป็นการไปตามคลินิกของคุณหมอที่เป็นเหมือนแบบคนที่ใช้ตัวเนี้ยมานานๆแล้วเราก็ไปศึกษาจากเขาว่าเขามีวิธีใช้อย่างไรแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่าที่ไทยเราทำอย่างไรที่เขาทำอย่างไรอย่างที่บอกไปก่อนตอนนี้เราจะไปในฐานะ newbie ตอนนี้เราไปในฐานะเหมือนแบบมาว่าร่วมแชร์ประสบการณ์ว่าเราก็ฝั่งเราเนี่ยทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยฝั่งเขาก็จะแชร์ให้ฟังว่าเขาทำอย่างนี้นะอย่างคนแรกเนี่ยคือเป็นคุณหมอแพทริกนะครับเขาก็พาไปดูที่คลินิกเขาคุณหมอแพทริกเขาก็จะมีแบบห้องประชุมของเขาแบบมาเลคเชอร์เบาๆให้เราฟังก่อนอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็จะพาไปดูห้องให้บริการของเขาว่าแบบว่ามันเป็นอย่างไรเขาใช้เครื่องมือตัวไหนใช้อะไรร่วมด้วยบ้างอะไรเงี้ยครับในห้องเขาจัดอย่างไรอะไรเงี้ยครับในอย่างเนี้ยเห็นว่าเป็นไอเดียแบบใหม่ๆคือเป็นที่เป็นกล่องไว้ใส่ handpiece หรือว่าตัวหัวยิงของ Pico ซึ่งวางอย่างเงี้ยไม่เกะกะดีเราดูแล้วเราก็ชอบอาจจะมาประยุกต์ใช้ที่คลินิกเราอะไรเงี้ยได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆอันนี้ก็ดูว่าการจัดเตียงเขามันเป็นยังไงมันแบบ โอเคไหมอย่างเตียงดูสวยงามดีนะเปิดเตียงดูซิข้างในเป็นอะไร <laughs> ก็คือ ไปสืบ <laughs> ไปสืบให้หมดว่าแบบเขาทำอะไรดีแล้วก็อะไรดีๆเราก็จะดึงเราก็จะเก็บกลับมาถูกไหม product เขา packaging เขาสวยดีเดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวเจอกันที่ไทยแลนด์เลยอะไรเงี้ย <laughs> อะไรเงี้ยเราก็ไปศึกษาดูงานเขาอะไรเงี้ยซึ่งคลินิกบ้านเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับคลินิกบ้านเราตรงที่ตึกเขาจะเป็นตึกใหญ่ๆอ่ะหมอแต่ละคนจะเหมาตึกกันมาเลยอ่ะเขาจะแบ่งเป็นชั้นๆหลายๆชั้นใช่ไหมอย่างข้างบนเนี่ยจะเป็นโซน private เป็นเอกชนส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นโซนเหมือนโซนรัฐบาลเอาไว้รับคนไข้ที่เป็นคนไข้ผิวหนังรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยส่วนใครอยากขึ้น private ก็ขึ้นไปข้างบนอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายของบ้านเขาที่เป็นแบบนี้ซึ่งก็อันนี้ไม่ขอสรุปรวมไม่ได้ไปเห็นทั้งหมดแต่ สี่ที่ที่ไปเห็นเป็นแบบเดียวกันหมดเลย เอออาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคลินิกสเกลใหญ่ คนที่สองก็คือมาหาคุณหมอปีเตอร์เพงคุณหมอคนนี้เป็นคุณหมอที่ลิศอ่ะ อ่านงานวิจัยเขา แล้วก็ใช้งานวิจัยเขาในการที่จะมา set protocol การรักษาที่ประเทศไทย เพราะว่ามันเป็นโปรโตคอลของคนไต้หวัน ซึ่งเราก็มา adapt แล้วก็แบบมาปรับโปรโตคอลให้เข้ากับคนไทยแล้วก็อ่านตาม paper ตาม histo ของเขาอะไรเงี้ยแล้วลิศก็ชอบห้องนี้มากที่แบบเขาเป็นแบบเหมือนเขาคือสมัยก่อนตัว Discovery Pico อ่ะมันเป็นเครื่องที่เร็วที่สุดในโลก สามารถปล่อยพลังงานเลเซอร์ได้เร็วที่สุดในโลก ซึ่งเขาก็เลยเทียบกับอุ๊ยอะไรเร็วๆ เหมือนรถแข่งไง เขาก็เลยทำธีมเป็น Ferrari เป็นรถแข่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นธีมของห้องเขา ซึ่งก็เป็นไอเดียที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยก็จะมีโซน display อีกเยอะแยะมากมายเลย เนี่ยให้ดูเป็นแบบเหมือนการเข้ามาทำ Discovery Pico มันมี story มากขึ้น ซึ่งเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะมาปรับปรุงใช้กับบ้านเราว่า เอ๊ะเราจะ story อย่างไรดีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คุณหมอก็จะพาไปดูแบบโปรแกรมในคลินิกเขาเขาลง OPD ยังไงเขาวางประวัติคนไข้อย่างไร ซึ่งก็เป็นภาษาจีนอะเนาะก็อ่านไม่ออกหรอก คุณหมอปีเตอร์เพงก็คือลิก็เตรียมคำถามแบบไปเยอะมากไปถามกับเขา ซึ่งเราอ่านจากงานวิจัยเขาแล้วมาเจอตัวจริงอะได้เจอตัวจริงทั้งทีแล้วก็บอกว่าเนี่ยเราเอา paper ของคุณนะที่คุณบอกอย่างงู้นอย่างเงี้ยเราเอามาทำมาใช้เป็นอย่างนี้นะและผลลัพธ์แล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะก็discuss กับเขาไปก็ได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่ได้มาครั้งนี้ ต่อไปก็จะไปอีกหนึ่งคลินิกคลินิกที่ 3 อันนี้จะเป็นคุณหมอลิน คุณหมอลินเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิคการยิงของเขา ซึ่งเขาก็จะมีคนไข้เป็นเคสตัวอย่างของเขามาพายิง ที่เห็นแสงวับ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 เขียวๆเนี่ยก็คือเทคนิคการยิง 532 ก็คือการยิง Picosecond Laser ด้วยการใช้ตัว Fractional Laser 532 ซึ่ง ประเทศไทยไม่มีใครใช้ ไม่มีใครยิง fractional laser 532 เลย แล้วก็บริษัทไทยอ่ะไม่ได้สอนการยิง fractional laser 532 ซึ่งโปรโตคอลนี้ก็จะมีอยู่แค่ใน The Ritz Clinic อย่างเดียวเท่านั้น เพราะว่าเราเอาโปรโตคอลมาจากไต้หวัน ซึ่งผลการรักษาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เขาก็จะให้เรา hand on ว่าแบบว่า เออ เดี๋ยวเขาหาตัวอย่างคนไข้มาให้นะอ่ะเราลอง hand on ดูว่ายิงแล้วเป็นอย่างไร เออลองใช้ setting ของฝั่งเขาไหมว่า setting แบบเนี้ยที่เขาใช้อยู่อ่ะมันเป็นแบบนี้นะยิงแล้วเป็นแบบนี้นะ ส่วนรูป follow up เดี๋ยวเขาถ่ายกลับมาส่งกลับมาให้นะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ เออ ก็ค่อนข้างโอเค เพราะ setting ที่เขาใช้สุดท้ายแล้วต่างจากบ้านเราที่เราใช้อะไรประมาณนี้ คนสุดท้ายที่ไปหาก็คือคุณหมอเซเลน่าเป็นคุณหมอผู้หญิง ซึ่งแบบว่าเท่มากแล้วก็แบบว่ามีเทคนิคการรักษาที่แพรวๆมาก แล้วก็เขามีหัวพิเศษที่เขากำไว้ในมือเนี่ยสองอันน่ะ หัวหนึ่งคือหัวที่ประเทศไทยใช้ อีกหัวหนึ่งคือหัวพิเศษที่ยังไม่ได้ launch ยังไม่ official launch แต่เขาน่าจะอยู่ใน trial something ซึ่งเราไปเห็นมาก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็เอออุ๊ย แสดงว่าตัวเครื่องมันมีการพัฒนาบางอย่างอยู่เรื่อยๆมันไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่และสิ่งที่เรารู้อ่ะมันอาจจะไม่ใช่ของที่อัปเดตที่สุดซึ่งประเทศไหนที่เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีอย่างไต้หวันตอนนี้เขานำเราอยู่ซึ่งเขาก็มีโอกาสได้รับเทคโนโลยีที่ใหม่มากกว่าเราก็ไม่แปลกซึ่งวันหนึ่งประเทศไทยก็ต้องตีตื้นให้ทันเพื่อที่จะได้รับเทคโนโลยีใหม่ๆก่อนใครบ้างเป็นประเทศใน tier one บ้างกับเขาบ้างเหมือนได้ iPhone ก่อนอะอะไรเงี้ยเข้าใจปะเหมือน iPhone ออกมาแล้วที่อเมริกาออกมาตั้งนานอะกว่าไทยจะได้แต่ตอนนี้ไทยคือ tier one อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำสำเร็จไงแต่เราต้องมีโปรไฟล์แบบยอดการให้บริการยอดการขายอะไรไปโชว์กับ global เขาก่อนไงว่าแบบมันประสบความสำเร็จในไทยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคุณหมอเขาก็จะเหมือนเดิมมายิงโชว์ว่าเนี่ยเทคนิคเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะทำอย่างนั้นนะเนี่ยแล้วก็เขาจะให้ลิศอ่ะเข้าไปแบบว่า hand on กับคนไข้ซึ่งก็จะมีการ discussion กันว่าบ้านฉันจริงๆอย่างนี้ฉันตั้ง setting อย่างนี้บ้านคุณตั้งแบบนี้ฉันแบบว่ากังวลจังเลยอะไรเงี้ยแบบว่าเอาไปใช้บ้านฉันจะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบเนี้ยเพราะว่าผิวคนไต้หวันน่ะจะขาวกว่าคนไทยอยู่ประมาณ1เลเวลนะครับ1เลเวลไม่ได้ต่างกันเยอะมากคนไทยสมัยนี้เริ่มผิวขาวขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแต่คนที่ผิวคล้ำก็ยังมีอยู่แต่คนไต้หวันที่คนที่เป็นผิวคล้ำก็ค่อนข้างน้อยกว่าอะไรประมาณนี้ซึ่งก็ต้อง discussion กันในส่วนนี้เพราะว่าตัวเลเซอร์สิ่งที่ต้องห่วงก็คือเรื่องของความดำหลังจากการยิงอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเครื่องใหม่ๆของเขาด้วยให้เราลองบางทีก็ไปทั้งทีเนาะก็ไม่ได้อยากทำแค่ Pico อย่างเงี้ยก็เป็นเลเซอร์ ruby ที่บ้านเราอ่ะจะบอกว่าไม่มีมันเคยมีคนใช้แต่เหมือนโดนเนรเทศออกจากประเทศไทยไปเพราะว่าไม่ประสบความสำเร็จในการใช้ ruby ในประเทศไทยแต่ประเทศอย่างไต้หวันไปหาหมอ4ที่ทั้ง4ที่บอกว่า I love Ruby ก็คืออย่างแบบเข้าใจไหมแต่ละที่ก็คือพูดไม่เหมือน Ruby ไม่ใช่ชื่อการค้านะ Ruby คือชื่อของช่วงคลื่นนะครับที่เป็นเลเซอร์อะไรประมาณนี้ซึ่งเขาก็จะแบบ happy แล้วก็ชอบกับอันนี้มากอะไรเงี้ยแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนี่แหละการรักษาแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันซึ่งก็ไปเรียนรู้จากเขามาแล้วเราก็จะมานั่งคิดวิเคราะห์ว่าสุดท้ายเบ็ดเตล็ดเนี่ยที่เขานำเสนอเรามาให้ข้อมูลเรามาเอ๊ะมันเหมาะกับคนไทยบ้านเราไหมมันใช้ได้จริงหรือเปล่าเอ๊ะทำไมถ้ามันใช้ได้จริงแล้วคุณหมอที่เคยเอามาใช้ทำไมมันไม่รอดอ่ะทำไมเขาถึงเอาออกไปอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราต้องมาคิดวิเคราะห์อีกในอนาคตอันนี้ก็คือหลังยิงเลเซอร์ Pico <laughs> บ้านเขาคือหน้ามันก็จะแดงๆใช่ไหมเขาก็จะให้ไปมาร์กเหมือนเจลเย็นแบบเมื่อกี้ซึ่งอย่างที่ The Rich Clinic ของ Rich ที่ทำจะเป็นการฉายแสง Healight ซึ่งอันนั้นมันก็มีต้นทุนเพราะมันเป็นเครื่องมือแต่นี้เขาใช้เป็นเจลเย็นแล้วก็อันนี้อาจจะมีการทาเป็นตัว growth factor something นะครับเพื่อช่วยกระตุ้นการหายของแผลเนี่ยเขาก็มีการมาทา growth factor อันนี้เป็นวิธีการของเขาซึ่งถามว่าของเราทำได้ไหมเราก็ทำได้แต่คนไข้มีต้นทุนเพิ่มเราก็ต้องมาคิดว่าเหมาะหรือไม่เหมาะนะครับ เนี่ยอันนี้แล้วก็เขาก็จะมียาของเขาที่เขาเอาไว้ทาแล้วก็ไปสืบมาหมดแล้วว่าเขาใช้อะไรทาบ้างนะครับตัวเซรั่มเมื่อกี้เราก็สืบมาแล้วว่าใช้อะไรทานะครับแล้วก็ เดี๋ยวสุดท้ายเราต้องมา based on แบบ ต้นทุน ถ้ามันต้องไปเป็นภาระของคนไข้แต่ว่าเอ๊ะผลมันก็ไม่ได้ดีขึ้นมากมันก็ไม่ควรเอามาใช้ถูกเปล่าเราก็ต้องมา based on ตรงนี้อีกอะไรเงี้ยเออซึ่งก็เนี่ยแหละก็ไปดูของเขามาอะสืบหมดอะยี่ห้ออะไรเธอใช้อะไรอะเธอทำขั้นตอนยังไงบ้างเนี่ยเราสืบมาหมดอะใช้ตัวนี้นะ โชว์อะเป็น Hydrogel Mask เหรออ๋อบ้านเราก็มีเดี๋ยวฉันดูก่อนว่าฉันจะใช้ไหมบ้านฉันมีแต่ฉันแค่ยังไม่ใช้นะเพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันแพงแล้วมันไม่คุ้มกับคนใช้ของฉันแต่ถ้าเกิดเธอทำแล้ว result ว้าวแล้วมันคุ้มแล้วเธอ แบบ convince ฉันได้ฉันก็ใช้ตามเธอได้ฉันไม่ติดนะเอออย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยทำไปจนสุดท้ายนะครับ
หลายชั้นมาก
หลายชั้นมากหลายชั้นมากคือที่เราทำแบบเขาไม่ได้เพราะว่าเราต้องมีการฉายแสงก็คือ หลังเลเซอร์เนี่ยการหายของแผลเนี่ย มันมีหลายวิธีบางที่ก็ใช้อย่างเงี้ยเซรั่มที่เป็น growth factor บางที่ก็ใช้ความเย็นช่วยบางที่ก็ใช้ เขาเรียกอะไรนะแบบการทายาบางชนิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเรารู้สึกว่าเราใช้การฉายแสงซึ่งก็มีงาน paper ในการช่วยในการ healing ของแผลมันก็แล้วแต่วิธีของแต่ละคนที่จะไม่เหมือนกันแล้วก็บริบทของแต่ละประเทศด้วยแต่นี้ก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันก็สบายนะการมา อะไรเอาอะไรเย็นๆมาประคบหลังจากเลเซอร์อะก็ดีนะเออซึ่งก็แล้วก็เก็บกลับมาเป็นการบ้านอาจจะเป็นโปรโตคอลใหม่กลางปี 2023 ก็ได้ ก็จะบอกว่า The Ritz Clinic ก็ไม่ได้หยุดนิ่งในการพัฒนาเนาะซึ่งอะไรที่ดีอะไรที่ว่ามันส่งผลบวกกับคนไข้อะใน budget ที่มันคุ้มค่าอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่แบบเอะอะเอะอะถลุงตังจ่ายเพิ่มอย่างเงี้ยอันนั้นใครก็ทำได้ถ้าเกิดคิดแค่แต่ว่าอันไหนแพงสุดเอามาอันไหนแบบทำขั้นตอนเยอะสุดเอามาอันไหนจ่ายเยอะสุดเอามาว้ายใครก็ทำได้ไม่ต้องเรียนหมอก็ทำได้เออ คนที่จะทำได้ดีคือคนที่ต้องมาคิดว่า on budget ที่เหมาะสมและคุ้มค่ามันอยู่ตรงไหนต้องได้ คือการเข้าคลินิกความงามคือการจ่ายเงินอยู่แล้วแหละแต่จ่ายเงินอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุดของต้องไม่แพงเกินไปต้องเป็นของคุณภาพที่โอเคมาตรฐานดีมาตรฐานต้องดีแต่ราคาต้องยุติธรรมแล้วก็คุ้มค่ากับการจ่ายเงินไม่ใช่เอะอะเอามาถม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 เข้าไปใครก็ทำได้นั่นแหละความในใจที่อยากจะสื่อสารก็แค่ต้องไปศึกษาเรียนรู้เยอะๆดูโลกภายนอกเยอะๆแล้วก็จะได้ไม่อยู่แค่ในกรอบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่สอนตัวเองนะหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่บอกตัวเองนะว่าเราคิดอย่างนี้เราจะได้แบบว่าสิ่งที่เรานำเสนอให้กับลูกค้าหรือคนไข้ของเราอ่ะเป็นสิ่งที่เราพูดได้อย่างเต็มปากว่าเราเลือกสิ่งที่ดีและคุ้มค่าที่สุดมาให้เขาแล้ว นี่แหละ บริบทของเราจบ เนี่ยเล่ายาวอีกแล้ว
ยาวมาก
บอกแล้วว่าอย่าให้เล่าคลิปถ่ายมา10
30 นาที
นาที เล่าอีก30 นาที มันยาว
อ่ะทั้งหมดทั้งมวล <chuckles>
ไปตัดเอาเองนะ คุณผู้ชมเดี๋ยวทางทีมงานจะทำการตัดไปให้ในส่วนที่กระชับเพราะว่านี่เรายาวมากคนตัดก็นั่งฟังด้วยกันเธอก็จับใจความเอาเองแล้วเธอก็ตัดไปให้เขาฟังอย่างเข้าใจอันไหนฉันพูดเว่นเวอร์เธอก็ตัดออกคุณผู้ชมถ้าชอบแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะ
ถ้าไปประเทศไหนก็จะเก็บบรรยากาศมาให้
ถ้าไปประชุมประเทศไหนอย่าลืมเติมคำว่าประชุม ห้ามตกคำว่าประชุมประเทศไหนตอนนี้ประชุมในไทยลิดไม่ค่อยมีแล้วส่วนใหญ่เป็นประชุมเมืองนอกอย่างเดียวเพราะว่าไม่รับงานไทยแล้วตอนนี้ รับงานนอกเท่านั้นนะฮะบริษัทยาบริษัทไหนนะฮะอยากให้ไปประชุมเมืองนอกเท่านั้น
อีกแล้ว เออ เออ
เพราะว่าในไทยไปมาหมดแล้วจ้าพอแล้วจ้าขอเมืองนอกเท่านั้นจ้าตอนนี้ ที่ไปหมดแล้วไม่ใช่งานประชุมนะเที่ยว <laughs> ก็เลยตอนนี้ขอเมืองนอกเท่านั้นจ้าอ่ะโอเคเอาเป็นว่าวันนี้ใครมีคำถามคอมเมนต์มาข้างล่างเนาะเราก็ยังมีการรวบรวมตอบคำถามเกี่ยวกับพวกสาระความรู้อย่างนี้มาเรื่อยๆอยู่ก็เป็นว่าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ไปทำงานอื่นต่อจ้ะ ยังไม่จบวันบ๊ายบายจ้ะ